วันนี้นะครับ Kids Go Tri X กับ Adidas ครับ มีเปิดตัว ให้ลองรองเท้า เอาบอสตัน13 ครับ กิจกรรมก็มีคนร่วมกันประมาณ 60-70 คนนะครับ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศของงานนะครับ
ที่ใส่มา
ใส่แล้วประมาณ 50 โลได้ ถือว่าชอบนะ
เป็นยังไง
แล้วก็ รู้สึก
นะครับ บูธลงทะเบียนครับ วันนี้มีคนลงทะเบียนมาลองเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ ตอนนี้มีประมาณ 42-43 คนแล้วค่ะ
นี่ก็น่าจะเป็นแบบช่วงวุ่นวายแต่ละคนกำลังลองรองเท้าอยู่ ซึ่งต้องบอกว่าพิเศษมากวันนี้เป็นที่แรกในประเทศไทยครับ ที่ได้ลองบอสตัน13ครับ
เอ้ย
เกิดจาก Adidas Thailand เขาอยากจะให้ทีมเขาหาทีมวิ่งทีมหนึ่งแหละที่เรียกว่ามีการ train แบบจริงๆจังๆโอเคว่าก้นกำลังทำงานอยู่ น้องฟรัง warm เยอะๆนะครับคนนี้ใส่โปร4มา ไม่เจ็บนะไม่เอาเจ็บนะไม่เอาเจ็บนะไปเร็ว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 
เขาเล่นขนาดนี้ไม่เจ็บได้ไงอ่ะ โอ้โหโอ้โหระวังลื่นนะคะระวังลื่น
สีแม็กซิ่งมากมาแล้วครับ ได้ไหมโอ้โหอันที่สองอันที่สองเอาให้ถึงตัวนะให้ถึงตัวนะเร็วขึ้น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 ระวัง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  ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น
ไปเลยไปเลย
ระวังลื่นด้วยระวังลื่นด้วยระวังลื่นด้วยเฮ้ยระวังลื่นระวังลื่น
แต่ก็ถ่ายไม่ทันแล้วนะไวมาก
แต่กล้องหายไม่ทันแล้วแต่กล้องหายไม่ทันแล้ว ไม่อยากชนะแต่ทำไมต้องแพ้
ใช่แพ้จะได้อะไร
แพ้แล้วได้อะไรเตรียมตัวใน3 2 1ไปครับไปเริ่มครับเซตแรก
อันนี้วิ่งแค่รอบเดียวนะคะ
เรา warm กับเบาๆครับมีเวลา2นาทีในการวิ่ง200 เมตรครับสบายๆเลย
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว15 วิค่ะ
15 วิ15 เมตร15 วิ
เวลาเหลือเฟือเวลาเหลือเฟือ
เดี๋ยววันนี้ชินจะวิ่งถ่ายตลอด
รอบเดียวแล้วก็พักพี่
สู่สวรรค์ ไปเลย รอบถัดไปเราจะออกกันประมาณ20 วิ
20 วิโซ่
20 วินาทีครับเตรียมตัวครับในการออกรอบต่อไปนะครับ ไปครับเช็คแว่นอยู่ครับเดินออกมาหน้าสนามครับเตรียมตัวสู่รอบต่อไป
อ๋อขอสัมภาษณ์ก่อนวิ่งจริงครับ คิดว่าเป็นไง
ชิวๆค่ะ
เฉยๆเฉยๆ ไปสบายสบายประตูรั้วปิดแล้วนะครับประตูรั้วปิดแล้ว
จริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหววันนี้พรุ่งนี้ต้อง interval นะครับ
ไม่ เจท็อป โอ้โหสุดยอดเยี่ยม
สุดยอด
สุด
เขาเก่ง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 
พี่เมย์บอกว่าเยี่ยมมากประทับใจ
3 2 1 ไป รอบแรกครับ
ไม่ต้องรีบ <laughs> รอบแรกไม่ต้องรีบ รอบแรกรอบแรก รอบเดียวรอบเดียว
ค่อยๆประคองไปครับรอบแรกครับ จอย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  เหลือเลยครับ สบายสบาย
<laughs> Easy เลยพี่บอก easy ดิ
เอ๊ะทำไมยังไม่เหนื่อยนะ สุดยอด ยอดเยี่ยมมากๆนะทุกคนนะ โอ้แก๊งผู้หญิงนี่แข็งแกร่งมากนะถือว่าหลุดค่อนข้างน้อยนะ ผู้ชายนี่หลุดกันบานเลยฮะ โอเค ยอดเยี่ยมมากๆมาครับ เตรียมตัวครับพี่เมย์พร้อมนะฮะ
สาวๆคะเราทำนี้เหมือนกันนะคะ
3 2 1 ไป รอบแรกครับ2 นาที ต้องวิ่งผ่านเส้นเท่านั้นนะฮะ
รอบเดียวภายใน2 นาที
รอบที่1ผ่านโอเค
เรามี
ชอบชอบชอบ
วิ่ง
รอบนี้ของจริงของจริง หนึ่งรอบผ่านนะ โอ้โห34 วิ
มาก
นาทีครึ่งครับเหลือ จิตยังทันอยู่ยังทันเวลาอยู่ตอนนี้เวลาผ่านไปเท่าไหร่ครับพี่เมย์เปลี่ยนอยู่ตามมาด้วยเจครับ และไม้ครับ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
เหลือเวลาเท่าไหร่ครับพี่เมย์40 วินาที200 เมตรครับ40 วินาทีต้องเร่งนะครับถ้าจะเอาต้องเร่งนะ กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ทันนะ ขอเสียงปรบมือ สุดยอดมาก
ผู้ชนะของเราวันนี้คือน้อง
น้องแม่สุดยอดสุดยอดเยี่ยมมาก
สุดยอดสุดยอด
2 1ไปครับรอบแรกครับ
ช้าๆก่อนนะ
หนึ่งรอบ3 นาทีเหลือเลย
อย่าไปกดดันมาก ใครด้านหลังนะแนน แนนเหรอ ไม่ใช่แนนเอาอ่ะ
แนนมา มาว่ะ
เฮ้ย
แต่ละตัวแม่งพีคๆเลยว่ะ
เฮ้ยบิวสุดยอด
กว่าผมจะเดินไปตอนนี้เหลืออีก10 วิสุดท้ายแล้ว
ยังเหลือเยอะนะ
เตรียมตัวออกรอบต่อไป
อย่าถอย
อย่าถอยอย่าถ
ยังไม่จบ แนนยังไม่จบ
ไป เหลืออีก30อีก20วิครับ
อะไรเนี่ยสองคนเนี่ย
อีก20วิครับ
มีโปรตีน 3-4 กรัมนะคะ ไม่เยอะเลย สามารถกินได้ pre workout post workout มีเจนวิ่งแน่นอนค่ะ 1 minute challenge ไปเลย
เมื่อกี้ที่ไม่ได้เพราะว่ากินเข้าไปก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ไงเมื่อกี้ใครเหลือสองคนสุดท้ายแดนกับนายใช่ไหม
ยังไม่ได้กิน
กินแล้วพี่ใหม่นะ ยืดกันนิดนึง
ผลิตภัณฑ์โปรตีนบอลของ mooood
ยืดกันนิดนึงครับ
ตัวใหม่
มายืดกันสักหน่อย
โปรตีนเยอะอยู่ครับ น่าสนใจ
อร่อยนะ
นี่ก็เพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดอยากจะมาจอยคลาส
เดี๋ยวไม่ต้องไกลมากนะครับเดี๋ยวเราขยับไปอยู่ตรง
มาวันอังคารได้ที่สนามเทพ
ตรงนี้แหละครับใกล้ๆนะครับไม่ต้องไปไกลมาก
เริ่มประมาณ
หันหน้ามาหาผมได้เลยนะครับ
ฟรีสำหรับทุกคนเลยนะครับมาได้เลยครับ เดินเข้ามาก็เลี้ยวขวาอยู่ฝั่งจอยซีดีครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ